สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอนละครับบ่ว่าสิทางไกลทางไกล ในประเทศในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะครับ เช้านี้ กับพ่อกับพ่อใหญ่ไส้คือเก่าสีภาพ มายามเบ็ดครับผม เข้ามายามเบ็ดครับเบ็ดใส่ไว้มื้อวานมื้อคืนก็มายามอยู่ครับ มื้อคืนมายามกับมันอยู่ เช้านี้มายามกันอีกครับผม กับบรรยากาศเช้าๆเนาะครับผมบันนี่น้ำหมอกโล่งแห้งครับ น้ำหมอกโล่งบักแห้งหนึ่ง บรรยากาศเช้าๆมาเลาะยามเบ็ดครับว่าสิมันบ่มีแต้มบ่ครับ นี่ครับ เบ็ดพ่อใหญ่ชาย หลังแรก บ่มีครับผมเงียบ มาเบิ่งหลังที่สองครับผม นี่ครับ สวนเมียผมสวนแม่แป้ง เอ้าหลังนี้พี่น้อง มาลุ้นหลังนี้ครับอู้ อู้ อู้พี่น้อง นี่นี่ ดึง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  ดึง ดึงดึงดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายังปลายัง เดี๋ยวครับพี่น้องตั้งกล้องก่อน ดึงก็ดึงแห้งเลย บึนบึนอยู่ อู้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  นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมา อู้มาแล้วครับ ไอช่อนไอช่อน ตัวงามๆครับผม นี่ครับ ไอช่อนใสสวย ใสสวยสวย มานะครับหนึ่งแต้มครับผม โอ้โอ้โอ้ ปลดก่อนครับ โอ้ยุ่งกระไรพี่น้อง นี่บ่ว่า ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนทำให้เกิดยุงและแมงวัน ยุงยุงกระไรแมงวันกระไรครับ เมื่อคืนมายามเบ็ดก็โอ้ย บริจาคเลือดไปหลายเติบอยู่ตัว มื้อนี้กินแน่กินแน่อยู่ เพียงยุงก็ได้ เพียงตอนผมมามามันกินผู้ใดมันได้ยาที่กินนี่ยัง หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ก็เงียบครับผม เอ้า เดี๋ยวพี่น้องนี่ยังยองแงงยองแงกอยู่ พี่สีดึงคอยโอ้ย ปลาหน่อยไม่เล่มเงียครับ ปลาหน่อยไม่เล่มเงีย ไปลุ้นกันต่อ มาพี่น้องมาลุ้นกันต่อว่าสีได้อีกบ่ครับ จะมานอีกหรือเปล่า กับบรรยากาศเช้าเช้า โอ้ หลังนี้คือดึงเบ็ดมาจังซี่ครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ้ง อยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ หลุดไปครับผม หลุดไปหลุดไป หลุดไปก็ไม่เอา บ่เอาตัวบ่ได้เนาะครับ มันบ่ได้เนี่ยดิก็วาดวะ หลังนี้เงียบครับผม เงียบอยู่ ไปรุ่นหลังอื่น โอ้ยยุ่งพี่น้อง กินแน่กินแน่อยู่ ใครยุนมีมันละอยากมันอยากมันก็ขอก่อนกินแน่กินแน่ หางโตบ่มีมันละอยากครับผม บินเสียบเอาเสียบเอา นี่คือจังสีครับนี่ โอ้ย ทางนี้ก็เงียบ ทางผุนกับน้ำยังไหลดีเพิ่นลงมาอยู่ครับ น้ำเพิ่นยังไหลลงมาหาหน้าพ่อใหญ่ไส้อยู่ครับ มาโลด ไหลลงมาพ่อใหญ่ไส้ก็ตันไว้ ตันไว้โลดครับบาดนี้ ยังยังกับบ่อันนี้ล่ะเขาก็เกี่ยวออกเบิดแล้วครับ เฟื่องก็จมน้ำตั้งแต่มือฝนใหญ่ ไม่มีอะไรจะเสีย ตันไว้ให้ปลาออกมาหากิน บาดนี้ก็มาใส่เบ็ดเอาเสร็จแล้วเรา ไปลุ้นกันต่อ น้ำยังไหลแต่กี้เห็นบกไปเบิดแล้วพี่น้อง บ้านนี้เจอฝนใหญ่ครับผม ฝนใหญ่ก็เลยมีสภาพเป็นคือเก่ากับเป็นคือ ตอนช่วงหน้าฝน ดีคือกันครับผม หลังนี้ก็เงียบครับ ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน ทางนี้เป็นยังไง คือเงียบแท้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นพี่น้อง นี่ก็รุด ดึงรุดดึงหลอด นี่เขาหน้าเพิ่นหน้าเขาเจ้า เกี่ยวเขาออกแล้ว น้ำท่วมเฟื่องกระเล่เปเปียด กลายเป็นปุ๋ย ข้างนั้นบ่มีหรอกพี่น้องเงียบ กลับครับผม เดี๋ยวจังมากู้เอา เดี๋ยวจังสิมากู้เอา ไว้นี่แหละ นี่แหละครับใส่เบ็ดหน้าเจ้าของหาอยากหากินหน้าเจ้าของมันก็ ขอดีคือว่ามันเฮาบ่ตกไปยัน ขโมยสีมาลักเอาของเฮา บ่ต้องย่านไผมาลักเอาเบ็ด มาลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มือนี้มากับเสือ สีแดงแรงฤทธิ์เอ้ามาอีกแล้วกินแน่กินแน่ ใส่เสือสีแดงแรงฤทธิ์หายก็ ปีศาจแดง ปีศาจแดงหรือว่าหงแดง ลุ้นกันพี่น้อง ทางนี้ว่ายังไง เงียบกิ๊บ เนี่ย มาลุ้นหลังนี่พี่น้อง อู้เบ็ดผมหาย เออบุ้ยมันสีดึงไปคักแค่พี่น้องพูดอ่ะ เบิ้งหัวจมลงในน้ำพุ่นครับพุ่น นี่จมคักจมแน่ที เดี๋ยวเบิ้งพี่น้อง มันคืออะไร เดี๋ยวบอกได้ว่าเป็นปลาไหล ส่วนใหญ่สิเป็นปลาไหลอันนี้นี่บ่บอกก็รู้ ไม่ต้องบอกก็รู้ แต่ว่ามันดึงลงไปเลิกแค่ อยู่บ่อยู่คนละ เดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้ย หยากระไร โอ้เรียบร้อยครับผมบ่อยู่ นี่แต่แนวเดียวดึงแนวนี้ หลุดไปเรียบร้อย ไปกับสร้างมัน หลังนี้ก็เงียบ เบื้องหลังสุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายก็เงียบครับผม ครับผมเป็นอันว่าเช้านี้ได้หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มงามๆ พอได้แกงใส่ผักผักแกงขมหรือว่าสะเดาดินแหละครับผม นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนละครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ครับผม พ่อใหญ่ชายก็สิพยายามตอบ ครับ หลังจากนี้ก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดเวียกไผเวียกมันพี่น้องบ้านนี่ แนวอยากแนวกินก็ได้แล้วล่ะ ครับเอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องน้ำครับนี่ ฝุ่นกำลังขึ้นน้ำหมอกลงแห้งครับผม ตะเวนกำลังสวยงามครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ